ช่วงนี้ฟังบทเพลงคนสวยใจดำนะฮะก็เป็นบทเพลงของครูรพินโพไทยนะฮะ ใบหน้างามงาม ไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ดำเหมือนน้ำยอมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอ ส่งไปขอรักอยู่ทุกวัน กลับไม่รักคนบ้านเดียวกัน ไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ ใบหน้างามงาม ไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ใบหน้าสวยล้ำค่า แต่ใจกับหน้าผิด กันไกล ใจดำดำดำปล่อยผมช้ำคุณชื่นหัวใจ ไม่ยอมรักแล้วยังหลอกใช้ ผมทำเท่าไร ไม่เคยปราณี ทะเลทราย แห้งแล้งยังหาน้ำได้ แต่ผมหา น้ำใจ คนสวยสักหยดไม่มี มีแต่น้ำคำที่เหยียบและยำผมจนสิ้นดี ผมสุดช้ำน้ำตาไหลปรี ทำดีไม่เคยเห็นใจ คนสวยใจดำ เชิญเถิดเชิญย้ำผมให้จม คุณจะเย้ยหรือข่ม ผมก็ยอมตรม ไม่ จากไปไหน จะรอรอรอ รอคนสวยจนจะเห็นใจ จะเฝ้ารักรักคุณเรื่อยไป รักคุณจนตาย คนสวย ใจดำ กราบขอบคุณมากนะฮะก็ผ่านไปฮะ